สวัสดีค่ะ นัทนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของนัทนะคะ นัทก็วันนี้นัทจะมารีวิวการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงโควิดนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ นัทต้องบอกนะคะว่า อันนี้เป็นการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงโควิดครั้งแรกของนัทนะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางคนเดียวด้วย <laughs> นะคะ นัทไม่เคยเดินทางคนเดียวเลยนะ ซึ่งก็กลัวมากๆนะคะ เพราะว่า มันก็ปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกกลัวนะคะ เอ่อ ก่อนวันเดินทางนะคะ นัทนะคะได้ทำการ ขอ e-vaccine passport นะคะ เอ่อ โดยนั้นนะคะได้ลงทะเบียนในเว็บหมอพร้อมนะคะ นัทได้เลือกกดไปวันที่ สิบสี่ นะคะ เพราะว่าไฟล์บินของนัทวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ โดย นัทรู้สึกว่านัทคิดผิดที่นัทจองวันที่ สิบสี่ ในการขอ e-vaccine passport จริงๆแล้ว อยากแนะนำเลยให้เพื่อนๆ จอเอ่อกดขอประมาณอาทิตย์ก่อนที่ เราอาทิตย์หนึ่งก่อนที่เราจะถึงวันที่เราเดินทางนะคะ มันจะเป็นเรื่องดีมากๆเลย เพราะว่า e-vaccine passport ของนัทได้รับวันที่ สิบเจ็ด เลยทุกคน คือ นัทแบบตอนที่นัทไปถึงสนามบินอะ นัทกลัวมากเพราะนัทไม่มี e-vaccine passport ของไทย นัทมีแค่พวก คิว อาร์ code ของหมอพร้อมที่มันโชว์ในเว็บของหมอ เอ่อ แอปพลิเคชันหมอพร้อมเฉยๆ มันไม่ใช่ ตัว certificate ที่เราขอมาที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศนะ กลัวมาก แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของนัท เพราะว่านัทได้รับอีเมล เอ่อ ใบ e-vaccine passport ประมาณบ่ายสามโมง ซึ่งไฟล์บินก็คือหกโมงเย็นนั่นเอง นะ เป็นความโชคดีแต่ว่าอย่าหาทำนะคะทุกคน เอ่อ ค่ะ ก็ก่อนนัดบินหนึ่งวันนะ นัดต้องเดินทางไปตรวจ โควิด test นะคะ โดยนัดเลือกตรวจที่ ที่ ที่จังหวัดที่นัดอยู่นะคะ ก่อนวันเดินทาง เพราะว่าสายการบินที่นัดใช้คือสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ เอ่อ เขาขอผลตรวจ เอ ที เค ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อน ก่อนออกจากประเทศไทยนะ โดยนัดก็เลยไปตรวจมา แต่ว่าถ้า ถ้าใครนะคะอยากตรวจที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ได้ เขามีบริการตรวจอยู่ชั้นล่างของสนามบินนะคะ เป็นของโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกตรวจเลยว่าจะตรวจแบบไหนนะคะ ตาม ตามที่สายการบินนั้นๆต้องการเนาะ โดยสายการบินของนั้นอ่ะ คือเขาเอาแค่ เอ ที เค ก็โอเคแล้วอะค่ะ นะคะ ก็ค่าตรวจถ้า เอ ที เค ที่ของสมิติเวชน่าจะประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ มั้ง แต่ว่าคนจะเยอะไม่เยอะน่าจะอีกเรื่องนึงนะคะทุกคน อาจจะรีบไปก่อนไปตรวจก็ไม่เป็นไรเนาะ บางทีมันอาจจะนานนะคะ เพราะว่า เอ่อ ทั้งคนที่เขาจะไปเที่ยวต่างประเทศก็เยอะนะคะ ที่เขายังไม่ได้ตรวจแล้วเขาก็เลือกตรวจที่นั่นนะ โอเค เอ่อโอเคนัดก็จะเล่าเลยเนาะ ก็คือนัดเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิประมาณบ่ายโมงตรงนะคะ เพราะว่าบ้านนั้นอะอยู่หัวหิน นัดก็เลยใช้รถบัส ของของที่นั่นอะเป็นรถบัสถึงสุวรรณภูมิโดยตรงเลย ขึ้นรถประมาณสิบโมงนะคะ มาถึงสุวรรณภูมิก็บ่ายโมงนั่นแหละมั้งประมาณบ่ายโมงบ่ายครึ่งนะ แล้วนัดก็เอ่อ นั่งเล่นเดินเล่นอยู่แถวนั้นแหละค่ะ เพราะว่า สายการบินของ รอสายการบิน สิงคโปร์แอร์ไลน์เขาเปิดเคาน์เตอร์ให้เช็คอินนะคะ พอเขาเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินปุ๊บนะคะนัทก็เลยเดินไปเช็คอินนะคะ ที่ประมาณแถวแถว K มั้งถ้าจำไม่ผิดมันเป็นของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ โดยพนักงานนะคะเขาก็ขอดูผล ผลตรวจ เอ ที เค นะคะ แล้วก็ตัว e-vaccine passport นะคะ เอ่อแล้วเขาก็ให้เราเลือกที่นั่งนะคะ ว่าเราสะดวกจะนั่งตรงไหนนะคะ โดยนัด เลือก ติดทางเดิน <laughs> เพราะว่าชอบเข้าห้องน้ำ <laughs> ไม่รู้เป็นไรมันตื่นเต้นมันจะต้องเข้าห้องน้ำ นะคะ แล้วก็ คราวนี้นะแล้วนัดก็เลยสอบถามว่าอ๋อ พอดี flight บินของนัทนะคะ มัน transit สองที่คราวนี้นัทก็เลยสับสนว่า เอ่อจะต้องเช็คอินอีกครั้งไหมพอดีว่าสายเอ่อ transit ที่สุดท้ายอ่ะมันเป็นสายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์นะก็เลยงงว่าเราสามารถเช็คอินตรงนี้ได้เลยไหมครั้งเดียวจบเลยไหมเขาก็เลยอ๋อเขาก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคสามารถเช็คอินได้ทั้งหมดเลยนะก็เลยอ๋อโอเคค่ะแล้วเขาก็กระเป๋าของนัทก็คือ check through เลยก็คือไปถึงปลายทางที่ Stavanger ประเทศ Norway เลยนะคะ หลังจากที่นัทเช็คอินเสร็จแล้วนะคะนัทก็เลย เดิน เข้าไปในเอ่อเอ่อเดินขึ้นไปชั้นสองนะเป็นขาขาออก ขาออกต่างประเทศนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะ security บาบาเสร็จสับคราวนี้นะคะเอ่อ flight บินของนัทเป็นการ transit สองที่นะคะเป็น transit ที่แรกที่ประเทศสิงคโปร์นะคะเป็นสนามบินชางงีนะคะนัดมีนัดมีเวลา transit ที่นั่นสองชั่วโมงค่ะ ก็ดีมากๆเพราะว่าสองชั่วโมงคือเราเรามีเวลาไงทุกคนสมมุติถ้าเออเครื่องมัน delay หรือว่า เกิดเหตุที่มันไม่คาดฝันขึ้นเรามีเวลาที่จะทำนั่นทำนี่ไงเนาะ พอนัดเดินเอ่อเข้าหา gate นะคะมันก็จะมี มันจะมีเจ้าหน้าที่ของเขาอะเดินเข้ามาถามเราว่าเนี่ยเธอ transit หรือเปล่า เออแล้วนัทก็เลยบอกว่าเออใช่ฉัน transit แล้วเขาก็จะเขาก็เลยให้เหมือน wristband ที่เป็นกระดาษมาพันแขนให้เราเป็นสีม่วงนะประมาณว่าเออเนี่ยคนเนี้ย transit นะ <laughs> อะไรประมาณนี้มั้งอันนี้นัทก็ไม่แน่ใจว่าเพื่ออะไรนะ เออคราวนี้นะก็เลยเดินหา gate เพราะ gate นั้นประมาณ บี สิบ เออที่สนามบินชางงีเราก็ไม่เคยไปมาก่อนเราก็คิดว่าเฮ้ย บี สิบ มันก็คงเร็วแหละเนาะ บี สิบ gate บี สิบ เนาะมันไม่ใช่ gate แบบ สามสิบอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องวิ่งไง เราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วทุกคนปรากฏว่า บี สิบ สำหรับเราอะคือมันมันก็ไกลอยู่นะแต่ว่ามัน ไม่รู้อะแต่เราก็มีเวลาเราก็สามารถเดินไปเรื่อยๆแหละแต่ด้วยความกระเป๋าสะพายอ่ากระเป๋าเป้ของเราอะเออมันหนักด้วยมั้งเราก็รู้สึกว่า ทำไมทำไมฉันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยเออพอคราวนี้นัดไปถึง ตรง gate ของนัทใช่ไหม gate มันยังไม่เปิดนะก็เลยนั่งรอไปเรื่อยๆแล้วก็เดินเล่นอยู่แถวแถว เดินเล่นอยู่แถวแถวบริเวณ gate นั่นแหละขี้เกียจไปไกลแต่ว่าที่นั่นอ่ะมันมีพวก เอ่อร้านอาหารร้านอาหารมี park มีนั่นมีนี่ให้เราชมสวยงามมากที่สนามบินชางงี นะคะ คราวนี้นะคะพอ gate เปิดปุ๊บที่สนามบินชางงีนะนัทก็เลยเข้าไปแต่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องอ่ะเขาจะมี security guard เอ่อ security officer อะค่ะตรวจอีกที ตรวจกระเป๋าตรวจ นั่นนี่เราอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ เออมีถามด้วยนะว่าประมาณว่าเออสำหรับนัดโดนคำถามว่าคุณคุณจะไปที่ไหน เราก็เลยบอกว่าเนี่ยเราจะไป เดนมาร์กเพื่อไปเปลี่ยนเครื่องไป Norway แล้วเขาก็เลยถามต่อว่าเออแล้วทำไมคุณถึงไป Norway ล่ะเราก็เลยบอกว่า อ๋อเราไปเยี่ยมแฟนแล้วเขาก็เลยปล่อยเราไปเลยเป็นคุณผู้ชายคุณลุงผู้ชายแก่ๆนะคะเป็นคนถามเราเราก็ ไอ้ด้วยความที่เราไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไม่เก่งภาษาอังกฤษอะเออแล้วเขาก็เป็น แล้วเขาก็ถามเราแล้วก็แบบเฮ้ยเขาพูดว่าอะไรวะเราเราแบบเออคุณพูดอีกครั้งได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเออ ค่ะโดยเราใช้เวลาบินจากสิงคโปร์ไปเดนมาร์กนะคะประมาณสิบสี่ชั่วโมงเขามีอาหารเสิร์ฟบนเครื่องจำไม่ได้ว่ากี่มื้อสองมื้อสองมื้อนะคะอาหาร อร่อยของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะสำหรับเราเรารู้สึกว่าอร่อย <laughs> เออนะคะแล้วก็ของเรานั่ง Economy Class มันก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็นระยะเวลานานมากทุกคนสิบสี่ชั่วโมงคือ หลับแบบหลับแค่หกชั่วโมงอะหลังจากนั้นก็คือนั่งคุยกับคนข้างๆที่เป็นเพื่อนชาวฟิลิปปินส์อะเขาก็ถามเราว่าเออ เธอจะไปไหนอันนี้เราก็โล่งใจนะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ไปแบบ เหมือน <laughs> เหมือนเจอคนเอเชียแล้วก็แบบเออมีเพื่อนนั่งคุยกับนางอะไรเงี้ยแล้วนางก็เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกรู้สึกดีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนอนบ้างตื่นบ้างเดินเล่นอยู่บนเครื่องนั่นแหละ ค่ะหลังจากนั้นครบประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะเราก็ถึงที่สนามบินโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนั่นเองค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเราก็ ลงจากเครื่องนะแล้วก็เข้าสู่ด่านตรวจ ตรงนี้ก็คือทำไมถึงต้องเข้าสู่ด่านตรวจ คนเข้าเมืองตรงนี้เพราะว่าเดนมาร์กเป็นประเทศแรกที่นัด ใช้วีซ่าเยี่ยมแฟนเหยียบลงที่ อี ยู นั่นเองเป็นประเทศแรกที่เข้า อี ยู ดังนั้นนัดก็เลยจะต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ประเทศเดนมาร์กนั่นเองค่ะไม่ใช่ Norway นะ โดยเอ่อมันจะมีสอง สองบล็อกอย่างนี้ให้เราเข้าให้เราเข้าช่องตรวจนะคะฝั่งหนึ่งจะเป็น อี ยู Passport Citizen อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น All Passport Citizen ก็คือ ทุกสัญชาติยกเว้น อี ยู เข้าตรงนี้เออส่วนคนที่เป็น อี ยู ก็เข้าฝั่งนี้นะ แล้วนัดก็เลยเลือก เอ่อ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ พี่แกดูแบบเป็นพี่ผู้หญิงดูแบบใจดีดูน่ารักดูเป็นคุณแม่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เออฉันเลือกนางนี่แหละผ่านแน่นอนคงไม่ถามอะไรฉันเยอะเพราะนางดูแบบ friendly ไงแล้วว่าอีกอีกคนเหนือเขาเป็นผู้ชายที่ดูแบบ ดูดูดูอ่ะแล้วเราก็เลยกลัวเราก็เลยเลือกพี่ผู้หญิงคนนี้ดีกว่า พอถึงคิวเรานะคะเขาก็ ดูขอดูพาสปอร์ตขอให้เราเปิดแมสนะคะแล้วเขาก็ถามคำถามประมาณสี่คำถามมั้งจำไม่ได้เขาถามว่าเออ เธอจะไปทำอะไรที่ Norway เราก็เลยบอกว่า อ๋อไปเยี่ยมแฟนแฟนแฟนฉันอยู่ที่นู่นแล้วนางก็เลยถามว่าแฟนเธอเป็นคนนู่นเออเป็นคน Norway หรือคนประเทศไหนแล้วเราก็เลยตอบไปว่าอ๋อเป็นคนประเทศนี้นี่นี่เออแล้วนางก็เลยถามต่ออีกว่าเขาชื่ออะไร แล้วคราวนี้ทุกคนเราแบบเหมือนเราช็อตอะเหมือนปลาถูกช็อตเพราะว่าเราแบบเพราะเราไม่เราไม่แน่ใจว่าเราจะ ตอบชื่อแฟนเราเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แฟนเราชอบให้เราเรียกหรือว่าเป็นในสำเนียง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 ไทยที่มันเข้าใจง่ายอ่ะทุกคนเข้าใจปะเออเราก็เลยคิดประมาณวิหนึ่งเออประมาณสามวินี่แหละแล้วเราก็เลยเออโอเคอ่าพูดไปแบบนี้แหละแล้วนางก็ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ซีเรียสแล้วนางก็แบบ เออวีซ่าเธอมาเนี่ยแปดสิบห้าวันใช่ไหมนางถามย้ำเราเว้ยแล้วเราบอกว่าใช่แล้วนางก็ถามอีกว่า เธอกลับวันไหนล่ะ <laughs> และอีนี่ก็แบบสิบเอ็ดหรือสิบสองวะแบบเหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นจังหวะที่เราแบบปลาถูกช็อตนะทุกคนมันตื่นเต้นมันก็เลยแบบสิบเอ็ดหรือสิบสองวะสิบเอ็ดหรือสิบสองวะอ๋อแล้วก็เลยแบบตอบสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยบอกว่าโอเคโชคดีนะนางว่าอย่างนี้เราก็เลยอ้าวเธอเธอจะดู เอกสารไหมพอดีว่านัทมีเอกสารที่นัทไปยื่นวีซ่าแล้วเขาส่งกลับมาให้เราแล้วจะเป็นใบโซเลมที่ เราจะต้องเขียนว่าเราพักอยู่ที่ไหนอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วนางก็ไม่ได้ขอดูแล้วนางก็บอกว่าเออ เชิญผ่านอะไรประมาณนี้แล้วนางก็เลยแบบเออตกใจนิดนึงว่าอ่ะ ทำไมแบบง่ายจังหรือว่าฉันต้องไปผ่านตมอีกทีที่ Norway อะไรประมาณเนี้ยแต่แบบ เออเราก็รีบไปนั่นแหละเพราะว่าก็กลัวติดตมไม่อยากถามเขาเยอะ เออแล้วก็ไปแล้วคราวนี้ ที่สนามบินโคเปนเฮเกนนะคะเรา gate ของเรานะเราดู board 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 time นะ gate ของเราอยู่ เอ ยี่สิบห้า ทุกค น ไกลมาก เรารู้สึกแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่ประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็แบบกระเป๋าเราก็หนักอะเราปวดไหล่อะแล้วเราก็รีบรีบรีบเดิน เพราะว่า มันเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็ยังแบบเฮีย gate เอ ยี่สิบห้ามันไกล แล้วเราก็เลยรีบเดินเดินเดินแล้วทางเดินอ่ะมันจะเป็นแบบ เออมันก็ดูดีแหละ แต่บางบางช่วงมันก็มืดเหมือนเขาก่อสร้างอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ เออแล้วเราก็เดินไปเดินไปจนถึงจนถึง gate ทุกคน อันนี้ไม่มีการตรวจกระเป๋าหรือว่าอะไรแล้วนะ คือเข้า gate ไปได้เลยงงมาก แล้วเขาก็ ตรง gate อะคือไม่มีใครเลยไม่มี officer ตรงนั้น ไม่มีใครเลย มีแต่เก้าอี้ให้นั่ง แล้วเราก็แบบ เอ้ยทำไมฉันอยู่คนเดียวตรงนี้วะเลยก็เลยแบบรีบวิ่งไปเช็คตรง board time อีกทีนึงว่า โอเคฉันฉันอยู่ gate นี้ใช่ไหม เพราะว่ามันทุกคนมันเป็นเวลาแบบ transit หนึ่งชั่วโมงอะแล้วเรากลัวว่าเราจะตกเครื่อง เออ <laughs> เราก็เลยเช็คอีกทีเราก็เลย ก็ไม่หรอก ก็น่าจะถูกแหละ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไง มันไม่ได้เปลี่ยนเราก็เลยนั่งรอคนอื่นประมาณ ทุกคนรู้ไหมกี่นาทีกว่าคนอื่นจะเข้ามาประมาณห้าสิบนาที เออ แล้วมีครอบครัวหนึ่งเป็นเป็นเป็นคนยุโรปอะเข้ามา แล้วเลยก็เลย อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค เรามีเพื่อนละเราก็คงแบบ ไม่ผิดหรอก ไม่ไม่ได้ไปผิดที่หรอกอะไรเงี้ย เราก็เลยโล่งใจ หลังจากครอบครัวนั้นเดินเข้ามาก็มี สี่ห้าหกคนเดินเข้ามาเรื่อยๆเราก็เลยโอ้สบายใจแล้วเว้ย เราไปถูกที่แล้วเว้ยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ประมาณนั้นแหละประมาณสามสิบนาทีนะ เราก็ได้ขึ้นเครื่องไป Norway เลยค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องบินลำเล็กนะคะของ Scandinavian Airlines นะ operate กับ Singapore Airlines นะคะ เออเราใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดเพราะว่ามัน landing ที่ เก้าโมงยี่สิบเท่าไหร่นี่แหละค่ะ แล้วเราก็ เดินออกจากเครื่องเดินไปเอากระเป๋าที่ที่สายพานตรงรับกระเป๋านะคะ มันมี มันมีแค่สองจุดที่ให้รับกระเป๋านะ แล้วก็ไปรับกระเป๋ากระเป๋าเราประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลนี่แหละมั้งคะ เราใช้กระเป๋ายี่สิบแปดนิ้ว หนักมาก <laughs> คือเหมือนมัน คือมันมันเป็นน้ำหนักครึ่งตัวเราอะทุกคน เออ เราหนักประมาณสี่สิบห้า แล้วกระเป๋าคือประมาณยี่สิบเอ็ดอะคือตัวเหมือนตัวปิวอะเออ พอเอากระเป๋าเสร็จ เราเข้าใจว่ามันจะมี officer คอยตรวจคอยเช็คกระเป๋าเราว่าเราเอาอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ เราก็เลยแบบเหมือนเดินตามเข้าไปประมาณว่าเออ ตรงไหนหน้าที่ตรวจกระเป๋าหรือว่าอะไรเงี้ยเผื่อเรามีของที่จะต้องสำแดงไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็เออแล้วก็ไม่เจอเจ้าหน้าที่สักคนทุกคน <laughs> ที่สนามบินนั้นน่ะ คือพอเราไปถึงอ่ะเอากระเป๋าเสร็จเปิดประตูออกไปเลยอ่ะเอองงปะ เอาเราอะงง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่เรางงไงเพราะว่าบางประเทศเขาจะมีแบบเหมือนเราต้อง สำแดงของในกระเป๋าอะเพราะว่าเราอะมีของ มีเอ่อแอลกอฮอล์จากไทยไงไปฝากแฟนเอาไปฝากเพื่อนแฟนไงเออแล้วก็กลัวมันจะแบบเกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็ถึงสนามบินสตาร์เวนเจอร์นะคะ แต่อันน่ะไม่รู้ว่าสนามบินนั้นชื่ออะไร น่าจะเป็นสนามบินโซล่าหรือเปล่า โซล่าของเมืองสตาร์เวนเจอร์ประเทศ Norway นะคะ เราถึงโดยสวัสดิภาพ เราใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดทั้งมวลนะคะ บนเครื่อง สิบสี่ สิบห้า สิบหก ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ บนเครื่องประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ นั่งรอนั่งเล่นอยู่แถวสนามบิน สิบสี่ อ่ะ คร่าวๆเลยน่าจะประมาณ สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ในการเดินทางไปประเทศ Norway ครั้งแรกคนเดียวกลัวมากของเรา แต่ว่าเราก็ถือว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ดีของเราเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีไฟล์บินแบบเราสามารถ เอ่อ บินตรงได้เลยนะ แต่ว่าก็เราจะต้องไปเปลี่ยนเครื่อง บางที่ บางประเทศมั้งเราไม่แน่ใจ แต่เราเปลี่ยนสองรอบ เปลี่ยนเครื่องสองรอบนะ แล้วเราก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แต่มันก็ดีถ้าเราแบบ เอ่อ อยากจะประหยัดนะคะ เราก็สามารถ เอ่อ เลือกสายการบินที่มันเปลี่ยนเครื่องหลายๆ หลายๆครั้งก็ได้จะได้ประหยัดตังค์เนาะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ อยากจะมาแชร์รีวิวประสบการณ์ที่เราเจอให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ เอ่อ ฟังนัดจน เอ่อ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ นี่เป็นตื่นเต้นมากที่มาเล่าให้ฟัง ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว ไปเจอกันคลิปต่อไปนะว่านัทจะทำอะไรนะคะ บ๊ายบาย